เรื่องราววันนี้เนี่ยเกี่ยวกับหนังสือปลอมที่กำลังระบาดหนักในหมู่นักอ่านเลยนะครับจนถึงขั้นที่สำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยเขาได้รับผลกระทบแล้วก็ออกมาประกาศกันเต็มไปหมดเลยว่าให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ซะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเราสรุปมาให้ในคลิปนี้แล้วฮะแต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยที่ผมใส่อยู่ก็คือแว่นน้องอาเนียแก้มชมพูสุดน่ารักนะครับที่ออฟตัสเขา collab กับอนิเมะ Spy Family วัสดุดีไซน์รายละเอียดต่างๆก็คือลงตัวน่ารักมากทั้งสวยทั้งเท่น่าสะสมสุดๆเลยใครสนใจก็ทักไปสอบถามหรือว่าติดตามข่าวอัปเดตกันได้ที่เพจออฟตัสเขาเลยนะครับตอนซื้อก็อย่าลืมใส่โค้ด LuckFast ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะจะได้รับส่วนลด100 บาทเลยลิงก์ทั้งหมดอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วครับหรือว่าจะกดที่ตะกร้าตรงนี้ก็ได้นะคืออย่างที่รู้กันดีนะครับว่าช่วงนี้ประเทศเรากำลังมีงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นงานที่เหล่าสำนักพิมพ์ต่างๆเขาจะมาออกบูธขายหนังสือใหม่ๆเอาหนังสือมาลดราคานู่นนี่กันไปซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีคำกล่าวมานานเป็น10 ปีแล้วนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยอ่านหนังสือไม่เกิน7บรรทัดนะแต่ว่าจากสถิติงานหนังสือครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันสวนทางกันมากเลยละครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา11 วันที่เขาจัดงานกันไปอ่ะมีคนไปร่วมงานมากถึง1,400,000 คนครับเป็นเงินสะพัดตลอดงานเนี่ยสูงถึง438 ล้านบาทเลยจากงานหนังสือนะบางวันพีคๆเนี่ยคือคนไปเดินกันถึง 200,000 กว่าคนนะครับคิดดูบวกกับว่าบนโลกออนไลน์ต่างๆอีกเนี่ยมันก็มีเทรนด์อย่างพวก BookTok อะไรเงี้ยครับที่แบบว่าชวนให้คนมาอ่านหนังสือกันจนมันเกิดเป็นชุมชนนักอ่านออนไลน์คอยมาป้ายยาเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยกันหนักมากทำให้เห็นเลยครับว่าวงการหนังสือบ้านเราเนี่ยมันคึกคักมากจริงๆโดยอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มั่นใจได้นะครับว่าคนไทยเนี่ยซื้อหนังสือกันเยอะขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือการมาถึงของหนังสือปลอมเนี่ยแหละครับซึ่งมันระบาดหนักมากฮะตอนแรกเนี่ยจะเจอเยอะๆในต่างประเทศก่อนครับพวกหนังสือภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคนก็มาบ่นกันยับเลยแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มลามมาถึงประเทศไทยครับมีคนออกมาถามมารีวิวให้เห็นกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆว่าแบบว่าเขาสั่งของจากออนไลน์ไปเห็นว่าราคามันถูกดีแต่ว่าพอเปิดออกมาทำไมหนังสือมันถึงคุณภาพห่วยอะไรอย่างเงี้ยครับจนเกิดเป็นการเตือนภัยหนังสือปลอมขึ้นมามากมายโดยเฉพาะกับทางสำนักพิมพ์เองเนี่ยครับก็ต้องออกมา take action กันใหญ่เลยแหละครับเพราะว่าเขาเป็นผู้เสียหายโดยตรงกับเรื่องนี้คนหนึ่งเหมือนกันซึ่งหนังสือปลอมนะครับมันก็คือเป็นหนังสือที่ละเมิดลิขสิทธิ์ที่ทำออกมาลอกเลียนแบบต้นฉบับแบบเป๊ะๆครับโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เขาเลยนะซึ่งหนังสือปลอมพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอามาขายบนโลกออนไลน์กันนี่แหละครับเพื่อให้ตามตัวจับยากหรือแบบว่าให้คนที่เขาไม่รู้จริงๆเนี่ยหลงมาซื้อหนังสือพวกนี้กันไปซึ่งราคาของหนังสือปลอมมันก็จะถูกกว่าหนังสือจริงมากเลยแหละครับอย่างเช่นหนังสือจริงเนี่ยขาย400 บาทแต่ว่าหนังสือปลอมคือขายแค่100 กว่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนที่เขาไม่รู้เนี่ยก็คิดว่าทางร้านจัดโปรโมชั่นลดราคาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะกดไปซื้อกันไปกว่าจะรู้ตัวก็คือของมาส่งถึงบ้านแล้วครับบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตัวเองเนี่ยได้หนังสือปลอมแต่ว่าพออ่านแล้วก็เห็นคุณภาพหนังสือมันไม่ดีเนี่ยก็ไปคิดว่าสำนักพิมพ์ห่วยแตก ซึ่งที่หนังสือปลอมมันสามารถขายได้ในราคาที่ถูกกว่าหนังสือจริงมากขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยครับมันไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับนักเขียนหรือว่าสำนักพิมพ์พวกบรรณาธิการนักแปลค่าออกแบบปกนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเสียพอข้ามทุกขั้นตอนเหล่านี้ไปได้นะครับต้นทุนหนังสือมันก็เลยถูกลงทันที2ก็คือหนังสือปลอมเนี่ยมันจะใช้ของที่คุณภาพต่ำครับทั้งกระดาษที่บางซีดเปื่อยง่ายหมึกพิมพ์ไม่คมจางเร็วตัวหนังสืออ่านยากหรือแบบว่าเย็บเข้าเล่มไม่แน่นอะไรเงี้ยครับพวกนี้ก็คือจะลดต้นทุนไปได้อีกมากเลย แต่ว่าคุณภาพหนังสือมันก็จะลดลงมากกว่าหนังสือจริงเช่นกันนะและ 3 ก็คือหนังสือปลอมเนี่ยมันไม่ต้องทำการตลาดอะไรครับเพราะว่าสุดท้ายอะนะสำนักพิมพ์ตัวจริงอะครับที่เขาซื้อลิขสิทธิ์หนังสือเล่มนี้มาเนี่ยเขาก็ต้องอยากให้หนังสือตัวเองขายได้อยู่แล้วถูกไหมเขาก็ต้องไปโปรโมทต้องจัดกิจกรรมต้องเอาหนังสือไปให้คนรีวิวทำยังไงก็ได้ให้หนังสือมันดังที่สุดเนี่ยต่างกับหนังสือปลอมครับไม่ต้องทำอะไรแค่นอนรออยู่เฉยๆตั้งร้านขายเอาไว้อะนะเดี๋ยวคนก็เข้ามาซื้อกันเองแถมไม่ต้องเสียภาษีอะไรด้วยครับมันก็เลยลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากเลยโดยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายสำนักพิมพ์นะครับที่เขาออกมาเตือนกันบ้างแล้วว่าให้ระวังหนังสือปลอมนะอย่างเช่นสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะฮะเขาได้โพสต์เอาไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอะครับว่าหนังสือเรื่องจิตวิทยาสายดาร์กของเขาเนี่ยโดนปลอมซึ่งเป็นเล่มที่ดังแล้วก็ขายดีมากๆเลยโดยสำนักพิมพ์เนี่ยได้บอกวิธีการตรวจสอบด้วยนะครับว่าถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันจะมีโลโก้สำนักพิมพ์วีเลิร์นทั้งปกหน้าปกหลังแล้วก็สันหนังสือจะใช้กระดาษคุณภาพดีหมึกพิมพ์สีคมชัดสินค้าไม่มีตำหนิอย่างเช่นพวกรอยขาดหน้ากระดาษติดกันหรือว่ารอยบุบอะครับแต่ว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ยนะจะเป็นโลโก้สำนักพิมพ์อื่นกระดาษมีคุณภาพต่ำหมึกพิมพ์ไม่คมชัดเหมือนถ่ายเอกสารมาแถมมีตำหนิพวกรอยบุบรอยขาดแล้วก็หน้ากระดาษติดกันด้วยโดยสำนักพิมพ์เนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่าถ้าสั่งมาแล้วได้ของปลอมเนี่ยสามารถที่จะกด report ร้านนั้นได้เลย ตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็ยังตกใจอยู่เลยนะครับว่าแบบเฮ้ยหนังสือเนี่ยมันมีปลอมกันด้วยเหรอโดยหลังจากนั้นเนี่ยทางอมรินทร์บุ๊กนะครับก็ออกมาโพสต์ประกาศเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยเช่นกันครับบอกว่าขณะนี้มีการจำหน่ายหนังสือที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์ในเครืออมรินทร์บนแพลตฟอร์มออนไลน์และช่องทางจำหน่ายอื่นๆเป็นจำนวนมากสำนักพิมพ์ได้เก็บรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วเราแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนสำนักพิมพ์ในเครืออมรินทร์ต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์ทุกรูปแบบและมีเจตนาที่จะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดหากท่านพบเห็นหรือสงสัยว่าได้ซื้อหนังสือปลอมหรือหนังสือที่อาจเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งอาจเป็นการทำซ้ำคัดลอกหรือดัดแปลงเนื้อหาของหนังสือโปรดแจ้งมาที่อีเมลนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปโดยนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสำนักพิมพ์บิบลิโอนะฮะที่ออกมาบอกด้วยว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายหากยังส่งผลกระทบร้ายแรงต่ออุตสาหกรรมหนังสือบั่นทอนแรงใจแรงกายของบุคลากรทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการผลักดันหนังสือให้มีคุณภาพและทำให้นักอ่านได้รับหนังสือที่ด้อยคุณภาพทางบริษัทได้ดำเนินการกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ไปบางส่วนแล้วหากท่านใดพบเห็นหรือว่าสงสัยว่าตนเองซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์สามารถแจ้งเพื่อเป็นข้อมูลมาทางสำนักพิมพ์ได้ซึ่งหนังสือปลอมที่สำนักพิมพ์เขาเจอเยอะๆตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องมหาศึกแห่งดูนกับซ่อมแซมสุขที่สึกหรอเนี่ยครับนะรวมทั้งเขาก็แนะนำให้สังเกตดูว่าราคาเนี่ยจะถูกผิดปกติหรือว่าถ้าลองอ่านรีวิวในร้านค้านั้นเนี่ยก็จะมีคนมาเตือนด้วยว่าขายหนังสือปลอมซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองอ่ะข่าวสดเขาก็เพิ่งไปสัมภาษณ์คุณองค์อาจจิระอ่อนนะครับที่ปรึกษาสายงานสำนักพิมพ์ในเครืออมรินทร์นะครับก็คือผู้คร่ำหวอดในวงการหนังสือบ้านเราเนี่ยครับโดยคุณองค์อาจเนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้ว่า volume การขายหนังสือปลอมนี่เนี่ยมันน่าจะขายได้เยอะครับแล้วก็มีกำไรด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็คงไม่ปลอมขึ้นมาโดยเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ทำแบบนี้แล้วก็กระจายหนังสือออกไปฮะ ซึ่งคนที่จะทำได้ขนาดนี้เนี่ยพิมพ์หนังสือได้เป็นพันๆเล่มแล้วก็มีอุปกรณ์แยกสีเกลี่ยสีทำหน้าปกปั๊มฟอยล์อะไรพวกนี้ได้เนี่ยโรงพิมพ์ห้องแถวทำไม่ได้หรอกฮะมันเป็นการปลอมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกซึ่งเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นการปลอมจากต่างประเทศนู้นเลยครับเพราะว่าถ้าทำได้ขนาดนี้ลงทุนขนาดนี้เนี่ยจะทำแค่หนังสือไทยอ่ะมันไม่คุ้มนะในเมื่อหนังสือภาษาอังกฤษก็สามารถทำได้รวมถึงคุณจิรวุฒิเขียวมณีนะครับบรรณาธิการบริการสำนักพิมพ์บิบลิโอเนี่ยฮะก็บอกด้วยว่านี่เนี่ยมันเพิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของธุรกิจหนังสือปลอมเท่านั้นมันยังทำปลอมออกมาแค่ไม่กี่ปกเป็นภัยเงียบที่คลืบคลานอุตสาหกรรมหนังสือในไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่รีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่รีบกระตุ้นให้เกิดการรับรู้เนี่ยถึงจุดหนึ่งที่พวกหนังสือปลอมพวกเนี่ยมันละเมิดลิขสิทธิ์หนังสือมากขึ้นและเกิดประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยถึงจุดนั้นจะไปควบคุมก็คงยากแล้วล่ะครับซึ่งหลังจากที่เริ่มมีประเด็นตรงนี้ออกไปนะครับหลายคนก็เข้ามาให้ความสนใจกันไปหนักมากทั้งคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเฮ้ยมันมีหนังสือปลอมอยู่บนโลกนี้ด้วยนะรวมถึงคนที่คิดว่ามันมีแต่หนังสือต่างประเทศเท่านั้นที่ปลอมเนี่ยไม่คิดว่าจะมีที่ไทยด้วยอะไรเงี้ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวเน็ตไม่โอเคกันหนักมากครับอยากจะให้พวกหนังสือปลอมเหล่านี้เนี่ยได้รับบทลงโทษไปด้วยโดยใครที่เจอหนังสือปลอมจากร้านพวกนี้เนี่ยเขาก็แนะนำกันนะครับว่าให้ช่วยกันกด report ร้านเขียนรีวิวเตือนๆกันไว้เลยนะแล้วก็ส่งเรื่องเนี่ยแจ้งให้กับทางสำนักพิมพ์เลยเพื่อที่ว่าทางนั้นเนี่ยเขาจะได้ไปจัดการเรื่องทางกฎหมายให้อย่างถูกต้อง โดยจริงๆเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมทำคลิปแล้วก็เศร้ามากเลยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยทั้งพวกการ์ตูนนิยายพ็อกเก็ตบุ๊กต่างๆเนี่ยครับก็อยากจะให้สำนักพิมพ์ของประเทศไทยเราเนี่ยเขาไปต่อได้ไกลๆนะจะได้มีพวกหนังสือดีๆใหม่ๆออกมาให้เราได้อ่านกันอีกเยอะๆนะซึ่งปัญหาหนังสือปลอมเนี่ยครับถึงมันจะเป็นประเด็นแค่ในกลุ่มนักอ่านนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากจะให้มันลุกลามไปจนถึงขั้นทำลายวงการหนังสือบ้านเราอะครับก็เลยอยากจะให้คลิปนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวช่วยกระจายเรื่องราวให้คนได้รับรู้แล้วก็ระมัดระวังกันไปแล้วกันแล้วก็หันมาสนับสนุนสำนักพิมพ์ที่ถูกลิขสิทธิ์กันเยอะๆครับพร้อมกับจัดการพวกหนังสือปลอมพวกนี้ให้จริงจังหมดไปสักทีนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับมีใครเคยซื้อหนังสือหรือว่ามีประสบการณ์อะไรกับหนังสือปลอมพวกนี้บ้างไหมก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับหรือว่าจะมาแนะนำพวกหนังสือน่าอ่านอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมเพิ่งเข้าวงการอ่านนิยายสืบสวนฆาตกรรมอะไรอย่างงี้ด้วยกำลังอ่าน Yellow Face เลยโหสนุกมากนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเองครับ Subscribe กันไว้ได้เลยและที่สำคัญนะใครเล่น IG ไปกด Follow กันด้วยนะติดตามกันได้ใน IG LuckFast นะครับในนั้นเนี่ยจะลงพวกไลฟ์สไตล์คลิปสั้นน้องแมวหนังสือการ์ตูนการออกกำลังกายหรือว่านิยายต่างๆที่ช่วงนี้กำลังอินหนักๆเนี่ยในนั้นหมดเลยไปคุยกันในนั้นได้ครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฮะ